สบายดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้สเตพามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ลงงานแล้วเด้อค่ะเจ็ดโมงกัน กินข้าวอิ่มกันลงงานเลยเนาะค่ะเนาะ ลงงานเจ็ดโมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปทำงานกับสเต ทำงาน นู่นนู่น ลงงานแล้วค่ะพี่น้องสี่คน นู่นนู่น นู่นนู่นบาปิก นู่นสะจ้อย นี่สเต <laughs> เลือดสุพรรณบ่ได้ไปน้ำกันบ่แม่นติอันนี้ เออ <laughs> ภูเขาพี่น้อง <laughs> ภูเขาสวยงาม งามบ่เขานี่งามนะพี่น้องนะถ้าเบิ่ง ตาเป้านี่งามงามเลยพี่น้องถ้าอยู่ในกล้องมันจะดูไกลนะถ้าเบิ่งในนี้ใกล้ๆนี่ เราอ้อมเขาเขาสะเมาเลยพี่น้องเราอ้อมเขาสะเมาเลยมีถนนนะมีทางนะผ่าน อืมเฮากับย่าไม่ได้มานะ มาทำงานนะคะพี่น้องจะเล่านิทานให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ มาฟังนิทานนำสเตเด้อ <laughs> การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่นานสิ การละครั้งหนึ่งหลายวันมาแล้วเออ มีลิงอยู่ตัวหนึ่ง จะเล่านิทานเด้อพี่น้องเด้อ มีลิงอยู่ฝูงหนึ่ง เนาะ แต่เข้าบ้านน่ะตัวเดียวเด้อค่ะ เข้าบ้านสาวจ้อยอันนี้นิทานบ้านสาวจ้อยเด้อนี่เด้อ เออบ่บ่เกี่ยวกับบ้านสาวเตอันนี้นิทานบ้านสาวจ้อย อืม เออนิทานบ้านสาวจ้อยมีลิงเข้าบ้านเด้อพี่น้องค่ะ มีลิงอดอยากอยู่ตัวหนึ่ง อืม อด อดอยากมากินข้าวมามากินหน่อไม้เนาะมาลักของมาซั่นซะ มาเป็นฝูง มาเป็นฝูงพี่น้องเอ้ย ลิงอ่ะมาเป็นฝูงแต่เข้าบ้านแต่บ้านสาวจ้อยเด้อเพราะว่าบ้านสาวแต่ไก่ไก่ไก่จากเงินสาวจ้อยอยู่ประมาณ ร้อยเมตรนี่แหละมั้ง เออ บ้าสิบโล ประมาณร้อยเมตรนี่ละแล้วก็ บ้านสาวจ้อยอยู่ตีนเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะอันมันก็เลยมีลิงซนๆอยู่ ฝูงหนึ่งอ่ะซนมากนะ เออมาลักเอาหน่อไม้สาวจ้อยไป แกงเออ ลิงนี่ปิดประตูมันก็หาหูเข้าได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นลิงตัวน้อยลิงเขาเอิ้นลิงอย่างลิงกังบ่ เขาเอิ้นลิงกังเนาะตัวน้อยมันบ่ตัวใหญ่มันเข้าลืบได้พี่น้องเอ้ยเข้าแบบ ช่องลมอ่ะเข้าในบ้านน่ะตามช่องลมนี่นี่มันเข้าได้เด้อ วันนี้สาวจ้อยเฮ็ดเวียกเมื่อเนาะพี่น้องเนาะเข้าก็คือกัน เฮ็ดเวียกแล้วแรงแล้วเที่ยงแล้วพาเดี๋ยวเมื่อ <laughs> เฮ็ดกับข้าวกิน
ลิงมันเอาไปหมาอยู่ในผงแก้มมัน
<laughs> ว่าแล้วก็อยากหัวพี่น้องเอ้ยเออ มาจกเอาเข้ามาสาวจ้อยก็เข้าพงแก้มมันสองพงแก้มอืมมันนี้สาวจ้อยก็นั่งเฮ็ดกินอยู่เนาะ ไม่ได้เบิ่งลิงสาวจ้อยก็ได้มาดึงเอา <laughs> ดี ดีแหละมันบ่เอาอันยานางเอาข้าวเบื่อเอ้ยข้าวเบื่อมันเอาไปได้แล้วเนาะข้าวเบื่อเนาะเอาไปแล้วเนาะ
เต็มผงแก้มมัน
เออ เหลือแต่ยานางมันไม่ได้เอาไปสาวจ้อยว่าสิเฮ็ดกินคักๆว่าซั่น ลิงโมโหมันดึงไปเลย ว่าน้ำบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยถ้าเฮาไปแย่งมันมันกัดได้ลิงนี่ได้ เออมันกัดแท้ๆได้
มาหลักเอาน้ำไม้ทง
อืมเมื่อวานนี่มันก็มาจอบอีกแหละพี่น้องมันมาจอบเบิ่ง มาจอบว่าบ่มีมีคนอยู่เฮือนบ่มันว่า ลิงกังนี่มันโพดเนาะพี่น้องเนาะมันแบบ มันอยู่ในแคมป์ป่าเนาะอุทยานมันก็ให้กินอยู่ดอกก็จะเอาหมักมี่เอาเครื่องมาทิ่มไว้ให้กินอยู่เด้ เออก็จะเอาพวกผลไม้มาให้กินอยู่ อืม เออเมื่อวานนี่ก็มากล้วยเนาะเมื่อวานที่เฮาพ่นยาเนาะ มากล้วยก็จะเอามากระสอบหนึ่ง นะ
ลิงมาเอา เข้ามากันกินพี่น้องเอ้ย
อืมเอาก็มาซะจ้อย
เขา
<laughs> ไม่ได้กินข้าวได้เพิ่นมื้อน่ะอดเลย
ลิง ลิงมันเอาไปหมาในผงแก้มมันล่ะ
มาไว้เรียบร้อยข้าวเบื่อมันเฮ็ดข้าวเบื่อเนาะเอาหน่อไม้ไปถุงหนึ่งบ่มีข้าวเบื่อมันก็บ่เป็นท่าตัว อืม เออ บ่มีข้าวเบื่อมันก็บ่เอาตัวหน่อไม้นี่มีข้าวเบื่อแล้วหน่อไม้นำพี่น้องเอ้ยอย่านางบ่ยากมันว่าอยู่ในป่ามันว่า อืม
เก็บเอาดอก
เออ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนิทานสเตมือนี่เกี่ยวกับลิงนิทานลิงกัง เด้อพี่น้องเด้อ อันถ้ามีลิงหรือว่ามีอย่างมาอีกเดี๋ยวแต่สิมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้กะ
จ่อยก็ได้
เออลิงหลายบ้านสาวจ้อย มาลักนู่นลักนี่ เดี๋ยวมีอีกบัดหน้าสเตสิมาเว้าให้สุฟังอีกเด้อมาเล่าให้ฟังอีกเด้อพี่น้องเด้อ สิมีสัตว์อย่างเข้ามาเนาะบัดนี้มาฟังกันต่อเด้อค่ะเด้อ ตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้สาวเตในเด้อมีมีกำลังใจเหตุงานสู่ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ